ไปดูให้ได้เลยเข้าใจไหม
หนังผีนะ
เออหนังผีน่าดู
นะดูศรรามเขาเล่นเลย
เออ ใช่ ศรรามเล่น
เข้าวันไหนเนี่ย
15นี้เนี่ยทุกโรงภาพยนตร์เลยเนี่ยไปดูกันได้เลยเนี่ยที่เซ็นทรัลเนี่ย
ไปดูนะครับเข้า15ตอนเที่ยง
โอ้
มันจะออกก็ประมาณ
คุณพี่น้อย
15ตอนเที่ยงครึ่ง
อ่ะ เดี๋ยว ทำไมเข้าแป๊บเดียววะนะ
ไอ้บ้าโรงหนังไฟดับ เดี๋ยวเขาก็กลับมาติด
ไม่หรอก โรงหนังเขาออกจะใหญ่โตแล้วว่าไฟดงไฟดับเหมือนกับพูดไปเรื่อยเปื่อย
ไอ้ท้อง
แต่ว่าต้องไปดูกันนะจ๊ะสักคนละ2 3 4 5รอบก็ได้
เออเดี๋ยวไปดูด้วยนั่ง
ไปดูไหม
ไปดูใหม่พี่กฐิน
ไปไปนั่งพี่ใช่ไหม
เออ แกต้องชวนผัวแกไปดูด้วยนะเข้าใจไหม
โอ้โหมันคงจะโรแมนติกนะดูเลยเฮ้ยจะบ้าเหรอยังไม่มีผัว
เออ เอ้าแล้วแกเคิมได้ไงนะ
เออยังโสด
แม่ยังเศร้าอยู่ยังเศร้าอยู่
เออ
เออ
ไปดูนะภาพยนตร์ The Tutor พี่วันมาสอน15เป็นต้นไปนะครับไปซื้อตั๋ว
เออ ฝากด้วย
พ่อแม่คนไหนที่ไม่ได้เข้าโรงหนังมานานแล้วนะกลัวทำไม่ถูกก็ให้ลูกหลานพาไปก็ได้ซื้อตั๋วเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ส่งเข้าโรงหนังแล้วก็ลูกหลานไปดู
เออ จ้า
ไอ้ทอง ลูกหลานนะดูได้แต่กูเป็นห่วงเนี่ยอย่างแม่คนข้างหน้าเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
เข้าโรงหนังแล้วอากาศเย็นไม่นอนขดเป็นงูเหลือม
ก็ใส่เสื้อหนาๆไงเสื้อคลุมอะ
และตายห่าแล้วเวรกรรมคนสมัยนี้
อะไรอีกล่ะ
มึงดูสินะล้อมรั้วกูไม่ว่าหรอกขังพระไว้ข้างในด้วยมึงดูสินะ
ขอบคุณแม่ด้วยครับ
ไม่ใช่
เนี่ยแล้วเขาไม่มีบันไดเลยวัดเนี่ยทำไมเขากลัวคนดูปีนขึ้นไปข้างบนไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็
มาทุกปีกูก็ลงทุกปี
หลงไปไหนอะ
พายไปเข้าหน้าวัดเขาบอกเข้าโรงลิเกไม่ได้ต้องอ้อมไปโรงเรียน
นี่ก็เข้าทางเดิมเนี่ยปีที่แล้วก็เข้าทางเดิม
กูไปเข้าหน้าวัดเขาก็บอกให้กูไปหลังโรงเรียนเขาก็เป่าปิดปิดปิดส่งให้รปภคนที่สอง
เออเออ เออเออ
ไอ้คนที่สองเป่าปิดปิดปิดส่งให้คนที่สาม
เออเออ
ไอ้คนที่สามจำรถกูได้เป่าปิดปิดปิดไปเลย
เออที่จอดรถ
ที่พายอ้อมไปหน้าวัดเหมือนเดิม กูจะเข้าได้เมื่อไหร่
เออ
ผิดที่มึงนั่นแหละไม่ได้ผิดที่ปิดปิดปิดหรอก
ลืมมันนี่
ครับ เอาเอา
ไอ้พิงนี่มันปัญหาเยอะแยะมากมาย
เออนี่
เออมันเยอะมาก
แต่15เนี่ยไปดูหนังกันนะอย่าลืมนะ
เออเข้ารู้แล้วมึงก็เล่าลือ
ก็หนังมันมีหลายเรื่องเดี๋ยวไปซื้อตั๋วพี่
ใช่
เออนี่
ติวเตอร์พี่วันมาสอนจำกันนะพวกแกเนี่ย
ไอเรื่องนั้นนะเอาไว้ก่อนเอาเรื่องของเราดีกว่า
พี่กฐิน ก็น้อยใจนะสิแม่คนเรานะทำไมนะโลกใบนี้นะเกิดมาเนี่ยก็ให้มีแต่คนรวยไปทั้งหมดเลยก็จบแล้วทำไมต้องมีคนรวยและต้องมีคนจน
เอา
และคนจนเนี่ยดันมาเป็นพวกเราซะอีกเนี่ย
คุณทองคนเรานะมันเลือกเกิดกันไม่ได้
ใช่
แต่ว่าเรานะก็เลือกที่จะใช้ชีวิตให้มันดีได้
ถูก
นี่
พี่
อะไร
เขาให้อะไรข้ามาไม่รู้ว่าแก
โอ้ยมอนมอนอุ้ยกูต้องการมอนมากเลยเนี่ยกูชอบเนี่ย
ไม่ เลยที่พายแต่แกเอาไปใช้ผิดประเภท
มันก็เอาไว้นู่นนะหมอเนี่ยจะใช้ผิดประเภทไหนล่ะ
ไว้นู่นไว้นู่นไว้นู่น
นานๆมาพัทยาจะเจอหมอนแปลกๆนะ
เฮ้ยมึงก็ต้องให้เมียมึงให้กูนี่
พายนี่มันหมอนฝรั่งนี่ว่าไม่เอาแล้ว
เออ ก็หมอนทั่วไปเนี่ยมึงอันนี้ปัญหาเยอะอีกแล้วเนี่ย
เก็บไว้ให้เมียมึงด้วย เออเอานี้ถึงพ่อกับแม่เนี่ยเขาจะไม่ได้ทิ้งสมบัติเอาไว้ให้เรา
เออ
แต่พ่อกับแม่นะเขาก็ทิ้งวิชาความรู้เอาไว้ให้พี่
ใช่
พี่เนี่ยเป็นหมอยานะเก่งที่สุดเลยเนี่ยแถวพัทยาเหนือกะ
อ่ะ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
เหนือกลางใต้
เนี่ย
เออ
พัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้นี่แหละเออ
กูจะ กูจะไปตายก่อนเนี่ยไม่มีใครสู้พี่กระถินได้เลยเนี่ย
โอ้โหทำไมล่ะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เก่งนะ
เอา นี่เดี๋ยวจะคุยให้ฟังสักหน่อย
อ่าอ่าอ่า
นี่ไอคนที่อยู่พัทยากลางเนี่ยรู้จักไหม
ใครอะใครอะ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
ไอ้บิ๊ก
เออ
อ๋อ
ที่เมียมันเป็นลิเกนะไอ้บิ๊กอะ
เออนั่นแหละ
ทำไมแล้วมันเป็นอะไร
เป็นไรอ่ะ
เนี่ยได้ข่าวว่าเมียมันจับได้อะ
ทำไมล่ะ
เมียมันตีซะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลย
เอาโทษ
โอ้โห เมียมันจับได้ว่ามีเมียน้อยตีซะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
เออพูดไม่ได้เลยลิ้นแข็งไปหมด
อืม
พูดได้คำเดียวแหละ
มันพูดว่าไงแล้ว
จุ๋ม
อ๋อมันเรียกอีจุ่มเมียมัน
เออเมียชื่อจุ๋ม
เอาแล้วไงแกไปเกี่ยวอะไรกับมันแล้ว
อ๋อก็จุ๋มมันมาหาสิมาบอกพี่กระถินพี่กระถินนี่สงสารผัวฉันนะช่วยปรุงยาให้หน่อย
เอ้า
เออ
นี่พี่ก็คิดยาสูตรพิเศษเลย
ดี
ปรุงอย่างดีเลยให้บิ๊กกินน่ะ3
ดี
อาทิตย์เท่านั้นแหละ
อืม
โอ้
บิ๊กพูดได้3 คำอะ
พี่รักจุ๋ม
จุ๋ม จุ๋ม จุ๋ม
เออ
นี่ฝากไปบอกให้บิ๊กเลิกแดกยาเถอะถ้าไม่อยากตายอ่ะ
เออมันก็ยังพูดเพิ่มมาได้นะ
ไม่ได้
สรุปแกปรุงยารักษาหรือวางยามันเพิ่มเนี่ย
เออเดี๋ยวมันก็หายา
ไม่รวยสักทีเลยไอ้ปรุงยาของพี่เนี่ย
แม
เอ้าถึง
่
ฉันดูมาตั้งหลายปีแล้ว
จะไม่รวย ถึงไม่รวยก็เก่ง